วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกนะครับ ของลูกๆวันนี้กินข้าวก่อนครับก่อนไปโรงเรียนครับ ดูน้องธีด้าครับน้องธีด้าโตเป็นหนุ่มแล้วจะไปโรงเรียนแล้วครับอ่ะถ่ายแค่ข้างบนนะครับไปไหมลูกวันนี้ เอ้ยเยี่ยมวันนี้ไปแน่ครับ เต็มตัวพี่ต้าครับป้อนข้าวกันนะครับ ป้อนข้าวกับแม่ปุ้ย นี่กินข้าวเช้ากันครับ
ไข่คั่ว
ไอ้พวกไปเช้า
อาหารง่ายๆจ้า ข้าว กินแต่ข้าวเปล่า
ไก่ ต้องกินนะครับต้องกินข้าวนะครับ กินข้าวนะครับ
นะคะน้องกำลังใส่เสื้ออยู่
แต่งตัวแล้วครับ
เอ้า
เตรียมตัวไปรับธีด้าค่ะน้องธีด้า
รับน้องธีด้าเสร็จก็ถึงวันเสาร์2 โมงครึ่ง
2:30วันแรกนะคะจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน โรงเรียนอุทิศ
อ๋อได้
โอเค
จอด เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ไหม
โอเคไหม
โอเค เดี๋ยว
กินข้าวหรือเปล่าวันนี้
กินข้าวอะไรเยี่ยมมาก
อ่า
มาแล้วกลับบ้านแล้ว
ถึงแล้ว
โอ้เด็กเรียน เลยครับ เดินไปทางหน้าข้างหน้า
กระเป๋าหนักเหรอ
โอ้โห
ทำไมหนักอ่ะ ฮะ
เท่เลยอะ
โอ้ยไปเข้าบ้าน
เก่งเยี่ยมถอดแมสได้แล้ว กลับมาแล้ว
พี่ตั๊กกลับมาแล้วค่ะ
3 โมงพี่ต้ากลับมาแล้ว
เลิกคนละเวลานะคะแอบปรับไปรับ
ที่ได้เลิก
พี่ต้าเลิก2 โมงครึ่ง
มากิน
อ๋อหนูเลิก3 โมง
มากิน
ไปเปลี่ยนไปก่อนทิ้งออกไป
ไปเปลี่ยนชุดพี่ต้าไปเปลี่ยนชุดแล้วอันนี้อาหารพร้อมเสิร์ฟค่ะ
มาแล้วดีไหม
มาเลยค่ะ
วันนี้กินได้ไหมด้วย
แซนด์วิช
มากินได้ไหมมัวแต่ก้ม
มาเถอะมาเถอะมาเถอะ
นั่งนี่ตรงนี้
เร็วๆมา
แม่ช่วยบอกกับแม่
นั่นน่ะนั่นน่ะโอ้โห ดูพ่อเขาซื้อมาแบบว่า กลัวลูกเหนื่อยกลัวลูกปวดอะไปโรงเรียนอะซื้อมาอย่างเยอะ อย่างเยอะ
Amazing
ลูกจะไม่อ้วนอยู่ไหวเหรอ ดูสิ เต็มที่ เต็มที่เลยค่ะ โยเกิร์ตอีกหนึ่งแพ็ค เลอีกค่ะ
ร้อนนะลูกร้อนนะ
กลัวลูกเหนื่อย กลัวลูกหิว
แกะลูกก่อนร้อนร้อนแกะลูกก่อน
พี่ต้าเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะคะพี่ต้าจบคลิปเพียงเท่านี้ พี่ต้ากินแล้วค่ะบ๊ายบายครับก่อนแล้วบ๊ายบายครับขอตัวกินก่อนนะครับ
แม่แกะให้หน่อย
บ๊ายบายก่อนสิสวัสดีครับด้วย
ครับ